เรียนไม่เก่งเป็นเจ้านาย เรียนแทบตายเป็นได้แค่ลูกจ้าง ตอนที่หนึ่ง โรงเรียนเตรียมความพร้อมให้กับลูกหลานเราแค่ไหน บทที่หนึ่ง วิกฤตการณ์ทางการศึกษา เคยสงสัยแล้วก็ตั้งคำถามกันไหมคะว่า ทำไมเราถึงต้องไปโรงเรียน หลายคนอาจจะตอบคำถามอยู่ในใจว่า ก็ไปโรงเรียนเพื่อไปศึกษาหาวิชาความรู้ แล้วก็นำวิชาความรู้เนี่ยไปหางานเพื่อที่จะหาเงิน ถูกต้องไหมคะ แต่โรเบิร์ตที คิโยซากิเขาก็ได้ตั้งคำถามว่า ถ้าเหตุผลของการเรียนเพื่อเรียนไปหางาน และการหางานก็เพื่อหาเงินหรือว่าทำให้เรามีเงินใช้ แล้วทำไมเราถึงไม่เรียนเรื่องการเงิน แต่เรากลับอ้อมที่จะไปเรียนเพื่อหางาน และถ้าเขาบอกว่าบ้านของคุณไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นหนี้ก้อนใหญ่ คุณจะเชื่อไหม ผู้ออมคือผู้แพ้ คุณจะยังเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่า หนี้เป็นสิ่งที่ดี คุณคิดเห็นอย่างไร ต้องแยกก่อนนะคะว่ามันมีหนี้ดีแล้วก็หนี้เลว หนี้ดีจะทำให้คุณรวยขึ้น แต่หนี้เลวจะทำให้คุณจนลง และสุดท้ายภาษีจะทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น คุณเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่า ทั้งหมดที่พูดมา หลายท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ คิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ